โอเค สวัสดีครับ อิ๊ก Excel VBA Design นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีพี่ๆถามมาว่า คุณอิกทำไมถึง VLOOKUP Picture ได้นะครับ แล้วก็ทำยังไงโดยที่ไม่ได้เอารูปภาพมาไว้ใน Excel ไฟล์นะครับ โอเคคำตอบอยู่ในคลิปนี้ครับ ไปดูกัน ลำดับแรกเนี่ยเราเปิด Excel ไฟล์มาก่อนนะครับ ผมจะ insert โมดูลเข้ามาก่อนนะครับ เลือก developer นะครับ Visual Basic นะครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่ Project นะครับ คลิก Import File นะครับ ตรงนี้ เป็นโมดูลที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ Lookup Picture นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ให้ที่Facebook นะครับ กด Open นะครับ มาดูที่โมดูลนะครับ โมดูลชื่อ Lookup Picture นะครับ ที่สร้างขึ้นไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ชีตนะครับ ชื่อชีตนะครับ sn sheet name ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง define name ก่อนนะครับสำหรับ sn ตรงนี้นะครับ ก็ copy ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เท่ากับจนถึงวงเล็บปิดนะครับ Ctrl C นะครับ ปิดตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็มาเลือกที่ formula นะครับ เลือกที่ define name นะครับ define name ได้เลยนะครับ พิมพ์ sn เข้าไปนะครับ ตรงนี้ Ctrl V ได้เลยนะครับ กดโอเค เสร็จแล้วนะครับ เราลองพิมพ์ฟังก์ชันนะครับ เท่ากับ lookup นะครับ look จะเห็น lookup picture ขึ้นมาในนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ แต่เราต้องมี ที่อยู่แล้วก็ชื่อไฟล์ของรูปภาพก่อนนะครับ เราจะทำยังไง โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ insert รูปภาพมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นการ insert รูปภาพนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งโอเค insert รูปภาพมาตรงนี้นะครับ ผมคลิกเลือกแล้วก็ merge cell ไปนะครับ ใส่ฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับ เท่ากับ lookup นะครับ look นะครับ lookup picture ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะให้ define name ผมจะสร้าง define name อีกตัวชื่อ pic นะครับ แทนที่อยู่ของรูปภาพนะครับ แล้วก็ชื่อรูปภาพนะครับ โดยให้ส่งกลับมาที่เซลล์ C12 นะครับ ถึง H 32 นะครับ ชื่อรูปภาพเป็น number 1 นะครับ กด enter สังเกตว่ามี error เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้สร้างตัว pic นะครับ define name ตัวนี้ที่เป็นที่อยู่ของรูปภาพนะครับ โอเค ตรงนี้ผมคลิกขวาแล้วก็เลือกใส่กรอบไว้รอก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะสร้าง slicer นะครับ มาวางตรงนี้นะครับ โดยที่อยู่ของรูปภาพเนี่ย ผมจะใช้เป็น data query แล้วกันนะครับ เลือกที่ data นะครับ get data from folder นะครับ โอเค มาเลือกโฟลเดอร์ที่มีรูปภาพนะครับผม เกี่ยวกับเครื่องล้างจานนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เข้ามานะครับผม เลือก Transform Data ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วพี่ๆปิดตรงนี้นะครับ โอเค เราจะเอาคอลัมน์นี้นะครับ name เพราะฉะนั้นคอลัมน์อื่นลบไปนะครับ จนถึงด้านขวามือนะครับ จนถึงตรงนี้ลบไปเลยนะครับ เราจะมีโฟลเดอร์ path กับ name นะครับ เอาแค่ 2 คอลัมน์นะครับ เพราะฉะนั้น 2 คอลัมน์นี้เราจะเอามา merge กันนะครับ กด Shift ค้างแล้วก็เลือกที่คอลัมน์ 2 ตัวนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก merge column นะครับ เรียบร้อยแล้ว ชื่อตรงนี้ผมจะให้ชื่อว่าหัวคอลัมน์เป็นชื่ออะไรดี รูปแล้วกันนะครับ รูปเครื่องล้างจานนะครับ ผมขายเครื่องล้างจานด้วยนะครับ ใครที่เปิดร้านอาหารที่มีโต๊ะขนาด 1 โต๊ะขึ้นไปนะครับ ที่ต้องการใช้งานนะครับ แล้วก็ไฟที่บ้านเนี่ย ถ้าเป็น 3 เฟสเนี่ยจะเหมาะสมมากเลยนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานจะดีมากเลยนะครับผมสามารถออเดอร์ได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เครื่องล้างจานครบวงจรเลยนะครับ ขายเช่านะครับ บริการน้ำยาครบวงจรเลยนะครับ ดูแลให้หมดเลยนะครับ โอเค กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ close and load to นะครับ เลือกผมจะทำเป็น only create connection นะครับ แล้วก็มาที่ data model นะครับทำให้เป็น super power pivot ไปเลยแล้วกันนะครับ กดโอเคนะครับ ตรงนี้จะบอกว่า 32 row ก็คือมี 32 รูปภาพนะครับผม โอเค ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือก power pivot ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ทันทีเลยนะครับ เมื่อกี้เราสร้างเป็น data model ไว้นะครับ คลิกเข้าไป เลือก manage นะครับ ตรงนี้ มาดูกันนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นหน้าตาของที่อยู่รูปภาพของเรา คอลัมน์ที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็สามารถกด pivot table ได้เลยนะครับ เลือกเก็บไว้ที่ชีตอื่นนะครับ กดโอเคนะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นรูปภาพเครื่องล้างจานเลยนะครับ คลิกขวานิดนึงนะครับ มาดูที่ Option นะครับ ผมเอา Total ออกนะครับ ทาง Row Column นะครับ กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมเลือก Pivot Table ตรงนี้แท็บตรงนี้นะครับ เลือก Filter นะครับ แล้วก็ Insert Slicer นะครับ คลิกที่รูปเครื่องล้างจานกดโอเคได้เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้ว Slicer เนี่ยผมเปลี่ยนสีนิดนึง เป็นสีนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ คลิกขวา cut นะครับ cut แล้วก็มาวางในชีตหนึ่งได้เลยนะครับ วางตรงนี้นะฮะ โอเค เลื่อนขึ้นไปนิดนึง ลากลงมาทางขวานิดนึง ปรับช่องให้พอดีนะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะเพิ่มคอลัมน์นะครับของ slicer คลิกที่ slicer นะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น 2 คอลัมน์ไปเลยนะครับ ลากขึ้นไปนิดนึง ผมจะ fix slicer ตรงนี้นะครับ ไม่ให้มีการเลื่อนขยับได้นะครับ คลิกขวานะฮะ เลือก Size and Property นะครับ ด้านขวามือปุ๊บ ตรงนี้นะครับ Disable ตรงนี้นะครับ Resize and Moving นะครับ ปิดไปเลย เราไม่สามารถที่จะขยับได้แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ คลิกเลือก คลิกเลือกนะฮะ โอเค สังเกตว่าเราคลิกเลือกจะไม่มีภาพอะไรมาปรากฏนะครับ ผมจะสร้าง define name นะครับในชีต2นะครับ ของ ที่ B4 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ดูตรง name box ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย ผมก็พิมพ์คำว่า p โทษที pic นะครับ pic ก็คือ define name ที่ B4 นะครับ ก็คือเป็น โฟลเดอร์นะครับ เป็น drive folder path ของรูปภาพนั้นนะครับ กด enter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชีตหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ รูปภาพปรากฏแล้ว ผมลองลบออกนะครับ แล้วก็เลือก เห็นไหมฮะ เราขายเครื่องล้างจานขนาดกลางนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่ก็จะเป็น conveyor นะครับ ขนาดกลางก็ 1,200 ชิ้นนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ 1 กระบะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ล้างอบแห้งนะครับ ออกมา 1 นาที ถึง 3 นาทีไม่เกินนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีปุ่มปรับนะครับ ปรับการล้างนะครับ 1 2 3 นาทีนะครับ ออกมาใช้งานได้เลยนะครับผม ลองดูกัน อันนี้เป็นแบบ conveyor นะครับ ผมสามารถใช้ ฟังก์ชัน lookup picture เนี่ยมาตรวจสอบรูปภาพก่อนนะครับ อันนี้เป็น ตัว ป้อนน้ำยานะครับผม เราบริการครบวงจรเลยนะครับสำหรับเครื่องล้างจานครับเป็น conveyor สำหรับโรงงานหรือว่าโรงอาหาร canteen ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เครื่องขนาดกลางก็ เป็นซานูซี่นะครับซานูซี่เครื่องขนาดกลางนะครับ ตั้งแต่ 1 โต๊ะขึ้นไปนะครับ สามารถล้างแก้วนะครับ ล้างช้อน ล้าง ภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถเข้าไปในตัวเครื่องได้นะครับ ก็จะมีกระบะให้ตามนี้เลยนะครับผม ตัวเครื่องกับกระบะนะครับ แต่ว่า ไอตัวสแตนเลสซิงค์ด้านข้างนี่ก็ เป็นของลูกค้าจัดเตรียมเองนะครับ ขนาดไฟเป็น 3 เฟสนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานของเครื่องนะครับ จัดการจัดวางนะครับแบบนี้นะครับ เราบริการน้ำยานะครับให้ด้วยนะครับผม สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ Machinery Dishwasher นะครับผม เดี๋ยวจะฝากเว็บไซต์นะครับแป๊บหนึ่ง โอเค เป็น machinerydishwasher.com นะฮะ นี่นะครับเว็บไซต์ของเราเข้ามาดูกันได้นะครับ เลือกช้อปปิ้งได้เลยนะครับ มีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายนะครับผม อุดหนุนกันได้นะครับ เครื่องล้างแก้วก็มีนะครับ หลากหลายเลยนะครับ ใครที่เปิดร้านอาหารอยู่ หรือว่าจะดูตรงนี้ก็ได้ครับ ด้านล่างก็จะมี เป็นเพจนะครับ แล้วก็ เป็น Facebook นะครับ ของทาง Excel VBA Design นะครับ ให้ความรู้ควบคู่กันไปนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการเครื่องล้างจานก็อุดหนุนได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ โค้ดไว้ให้นะครับ เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ โอเค Excel VBA Design นะครับ ให้ Excel ทำงานแทนคุณนะครับ ฝาก เพจ Excel แล้วก็เครื่องล้างจานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ